ดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน พ้อกันคือเก่าพี่น้อง บ่าวหมีอำมาลากากี
ประกาศสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้า ตอนนี้ของเฮาก็แพ็คเรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว ใส่รถ
ตอนนี้เอาขึ้นรถแล้ว แม่น หลังจากที่แพ็คของเรียบร้อยก็เอาขึ้นรถ อันไหนกระสอบเนาะเจ๊ กระสอบก็สอง สี่ หก แปดกระสอบ
มันเหลือกระสอบพี่น้อง อันที่รถก็เป็นรถของเจ้าหน้าที่นะจ๊ะ
เพิ่นเอามา ขบออันของอัน
แม่น
พี่เพิ่นก็สิเพิ่นที่
เทลงไปให้หม่องเรือแหละ ก็เฮาก็สิขนลงเรือ
แม่น
แล้วก็ค่อยไป ทยอยไป
เฮาก็สิเอาใส่รถแล้วสิไปขนลงเรือ
แยกย้าย
แล้วไปหาแจกจ่ายตามหมู่บ้าน
ก็สิแยกย้าย
ที่น้ำท่วม แม่น เพิ่นว่ามีเฮือสามลำว่าซั่น เฮาก็ไปกันคนละลำอะนะ
แบ่งกันไปพี่น้อง
แบ่งกันไป พู้นแหละ รอตอนต่อไปพี่น้อง ไปหาแจกของตามหมู่บ้านน้ำท่วม ว่าสิท่วมหนักส่ำใด
โดย
อันนี้ช่องสาว
ก็มองได้
นาเด้อพี่น้องเด้อ จะไปแจกของนำนาหน่ายเลยเนาะพี่น้องเนาะ ของเฮาก็เต็มรถเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อย่าเรียกน้า เรียกพี่ก็ได้ พี่ก็ได้
พี่น้องตามไปเบิ่งว่าหม่องใดท่วมหนัก
แม่น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันกับอำมาลากากี
ก็สิอันหลายหมู่บ้าน
อำมาลากากีก็เป็นครั้งแรกของนางที่ได้มาเห็นมื้อนี้ เข้าไปเบิ่งนำกัน
ไก่ก็มาร่วมครั้งแรกพี่น้อง
แม่น แต่มื้อนั้นนะเฮามาเบิ่งลาดลาวไว้แล้ว
ปีแรกไก่อยู่กรุงเทพฯ
แต่มื้อนี้แฮงหนักกว่าเก่าเด้เจ้ มื้อนั้นน่ะมาบ่ได้ขึ้นฮอดวัด น้ำน่ะเลยหน้าวัดไปเรียบร้อยแล้ว
แม่นพี่น้อง เพิ่นว่ามื้อนี้น่ะน้ำขึ้น เพิ่มระดับขึ้นไปอีก ระดับหนึ่ง
เขาเจ้าว่าสูงสุดก็ประมาณ 16-17 เมตร ท่วมฮอดชั้นสองแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกัน
เอาไปนำยังสาร
เออ ให้เอาสาดมาไว้นี่
สบายดีพี่น้อง
เอาเสียไปนั่งเฮือบ่
เออ มา เสียไปไว้โลด
ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ด้านหน้าวัดพี่น้อง ท่วมเลยวัดไปแล้ว เรียวัด ทีมงานของเฮากำลังออกมาจากวัด
สบายดีทางเบิ่ง
สิลงเรือต่อเจ้
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
ใส่เฮือของเฮาน่ะ ลำใด
ขอบคุณหลายๆ เนาะ
อันนี้คือทีมงานของเฮา เด้ มื้อนั้นเฮามายังบ่ทันฮอดวัดซ้ำพุ้น ก็ติดชีวิตสถานการณ์น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย นี่ ทางก็มาได้ฮอดแต่แค่ในวัด ที่เหลือก็นั่งเรือไป อันนี้คือรถขนของของเฮา กำลังสิเอาขึ้นเรือ ตอนนี้ก็สิขนของขึ้นเรือ เรือของเฮา สาวจอยสู้สู้ เรือของเฮามีสามลำ แบ่งกันไปลำละสามคน ของก็แจกไปตามหมู่บ้าน อยู่หน้าวัดพอดีเนาะพี่น้อง ท่าเรือ อันนั้นคือถนนหนทางเลย
เครื่องอยู่ปากซอง เครื่องที่หมอ เครื่องนั่นเนี่ยยังสตอฮะ
เดี๋ยวสิขออนุญาตไปขนของส่วยเขาเจ้าก่อนเนาะ
มันมีผู้ขับรถนั่นอยู่ มันมาในโทรมันได้บ่
สามลำ เอา
แล้วตัวบ่มีเคียน
เจ้เพิ่นขนของอยู่เทิงรถ ไปบ่ทันได้ฮอดไสซ้ำพี่น้อง กะแจกไปเรื่อย ผู้ประสบภัย
เอาเพื่อนกับบ่ได้
กระสอบหนึ่งมี 20 ถุงพี่น้อง แปดกระสอบ ที่เหลือก็มันมีกระสอบใส่ ไปเบิ่งนำกันเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง เตรียมเดินสาย คุณลูกกับคุณแม่
จักลำ สี่ลำบ่
สามลำ เอาสี่ลำ เอามันต้องแบ่งไหมนี่ ลำนี่ต้องเอาออก ลำละสอง ไปกับเบากับ สาวจอย เฮาสิแยกกันไป เรือสี่ลำ ลำละสองบ่
มีคนบ่ถ่ายคลิปจักคน
จ้า
เรือลำนี่ก็มีเฮาสองพี่น้อง บ่าวหมี อำมรากากี อันลำนี่ได้ซะ สามบ่ สอง สาม ลำน่ะก็สอง สอง ตอนนี้แบ่งกันเรียบร้อยแล้ว บ่าวไก่ก็ไปกับสาวจอย บ่าวกัปตันไปกับสาวนัด อายา ตกใจ
อัมรากากีนางดีๆแน่
ผู้บ่าวแซว
น้ำมันใส่หมดแล้วทุกเฮือน่ะ
ทยอยออกพี่น้อง
เจ๊ก็บ่ใส่เสื้อ
สี่ลำบ่เฮือเฮา
เออ เฮือทีมเฮากับสี่ลำ
สี่ลำ ตะกี้คิดไปสาม สี่ลำ โอเค
สาวจ้อยออกหน้าแล้วก็บ่าวไก่พุ่น โอ้ พี่น้องคือโล่งเล่งโล่งเล่งแท้ แต่ละลำเพิ่นก็มีคนขับเรือแล้วก็มีคนขับถ่ายนำ เจ๊ เป็นจังได
สู้ๆ จ้า
สู้
ๆ บรรยากาศมื้อนี้ก็อากาศเย็นอยู่พี่น้อง ถึงมันสิแดดแต่ว่าอากาศเย็นมีลม เออ บ่ค่อยฮ้อน
คนที่ฝากท้องไว้นั่งถ่าอยู่พี่น้อง
แม่น ชาวบ้านเขาเจ้านั่งรอถ่าอยู่ ได้ยินว่าสิไปแจกของ
ใกล้เที่ยงพอดีพี่น้อง 11 โมงปลายๆ
เฮาก็หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วก็เดินสายพี่น้องเอ้ย พ้อกันพี่น้อง เรือของเฮาก็สองพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งนำกัน อันนี้แหละแม่นปกติแล้วเป็นถนนหนทาง เป็นทางรถ แต่ตอนนี้รถเข้าบ่ได้แล้ว เข้าได้เฉพาะเรือ เป็นทางเรือแทนพี่น้อง แม่น จากนี้เข้าไปก็ไกลอยู่ ไปก่อนแล้วสามลำ ทีมงานของเฮา ทีมงานของเฮาเนาะ เจ๊ รู้สึกว่าเจ้าของอยู่กลางทะเลสาบบ่
แม่น พี่น้อง เลี้ยวไปไสบ่ได้เห็นหยัง เห็นแต่ปลายไม้กับน้ำ
แต่ว่า
น้ำเป็นน้ำขุ่นๆ พี่น้อง
แม่น
แล้ว
น้ำมาจากแม่น้ำ น้ำมันสิขุ่น
หลายอาทิตย์แล้ว
แต่ว่าถ้าเขาเจ๊เข้าไปด้านในแฮ่งหนักกว่านี้ เพราะว่าสิเห็นหมู่บ้านนั่น น้ำท่วม ชั้นเดียวท่วมหลังคา ชั้นสองก็ขึ้นฮอดชั้นสองแล้ว
มาฮอดมื้อนี้นางก็ได้มีโอกาสพี่น้อง ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะจ้า นางก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เข้ามาร่วมซอยเขาเจ้า ซอยปากซอยท้องเขาเจ้านะ
แม่น แต่ว่าทีมงานของเฮาบ่ได้มาปีนี้ปีเดียว มา 2 ปีแล้วแม่นบ่
ปีซ้อน
เออ แล้วบ่ได้ไปแค่เฉพาะหมู่บ้านแถวนี้ หลายหมู่บ้านอยู่
ค่ะ มื้อหน้าก็อาจสิมาอีก ถ้าได้มีโอกาส
แม่น น้ำมันบ่ได้ลงไวปานนั้นดอก เฮายังสิมีโอกาสได้มาเรื่อยๆแหละ ปีที่แล้วมันมาเจ็ดแปดครั้งพุ้นบ่ น้ำลดลงเฮาก็ได้มาคือเก่า เพราะว่าประชาชนเพิ่นเข้าไปอยู่ในบ้านก็เดือดร้อน ข้าวสารอาหารแห้ง แต่มื้อนี้บ่มีข้าวสาร มีแต่ของ
ก็จะเป็นรอบหน้าพี่น้อง แนวอื่นนะเขาก็ยังบ่ฮู้ว่าเข้าไปข้างในเพิ่นเขาเจ้าขาดอีหยังแน่นะจ้ะเขาเจ้าต้องการของใช้อีหยังแน่นะแต่ช่วงนี้แล้วก็เวลานี้ก็สิเอาแต่เฉพาะ
ของกินง่ายๆ
อิ่มท้องไปก่อนนะพี่น้อง
แม่น
เขาก็ต้องไปสอบถามเพิ่นก่อนว่าเขาเจ้าขาดอีหยังต้องการอีหยังหนึ่งต้องการนั่นเป็นถ่านบ่ถ่านดังไฟบ่
ข้าวสารบ่
กับไฟบ่ หรือจะเป็นข้าวสาร หรือจะเป็นข้าวเจ้านะไว้ต้มไว้หุงกินนะแม่ดังนะพี่น้อง
เออแต่ช่วงนี้เขาเจ้าบ่ค่อยจำเป็นดอกพวกนั้น มีแต่เป็นพวกขนมนมน้ำดื่ม
ขาดบ่ได้คือน้ำดื่มนะพี่น้อง
แต่ รู้สึกวิววิวอยู่เด้เจ้เพราะว่าเฮาบ่ได้มีเสื้อชูชีพ
แมนพี่น้องเหลียวเบิง
อันนี้คือทุ่งนาเขาเจ้า แถวบริเวณนี่นะ
พี่น้อง เหลียวเบิงเห็นแตะปลายไหม
สังเกต
มันบริเวณแค่เมตร2 เมตรได้นี่นะ
มันเขาเจ้ารายงานมาบอกว่า10กว่าเมตรแม่นบ่15 16เมตร บางพื้นที่
เสื้อชูชีพก็บ่มี
18 เมตร18เมตร
เออ
ลำบาก
18 เมตร 90 ปัจจุบัน
คนที่จะเข้าไปซอยกับเสื้อชูชีพก็บ่มี
แม่น
ต้องอาศัยอันความสามารถของตัวเองลอยน้ำได้
แต่ว่า อันน้ำระดับน้ำนี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆบ่ได้ยังตอนนี้ยังบ่ได้มีท่าทีสิลดลง อันนี้คือบริเวณไร่นาเขาเจ้า สังเกตเบิ่ง มันกลายเป็นทะเลสาบไปเลย เป็นตาย้านพี่น้อง
เห็นแต่ราคาเฮือน
อันเรือ แม่นอันเรือที่เขามานี่ก็ลำปานกลางลำน้อยนะบ่ได้ใหญ่ ของก็บรรทุกหลายกว่าลำอื่น3กระสอบกับของด้านหลังนี่ ก็เรือลำอื่นอ่ะเพิ่นมี2กระสอบ เออ แต่เฮาก็มาสองพี่น้องเฮา เนาะเจ้
สำหรับมื้อนี้ก็เดินทางมากันหลายคนอยู่แต่ว่าจัดเป็นทีมกันนะพี่น้อง
แม่น
แยกย้ายกันนะ
แบ่งกันเป็น 4 ทีม
มันจะได้ทั่วหมู่บ้านหมู่บ้านเขาเจ้าก็บ่แม่นหมู่บ้านน้อยๆหมู่บ้านใหญ่เป็นเมืองนะเป็นเมืองของสองคนเลยแหละเป็นเมืองของนางเอง
เออ มันก็ต้องแบ่งกันไปเพราะว่าทีมงานนะแบ่งเป็น4ทีม
ในตัวเมืองของนางเอง
แยกย้ายกันสิได้ทั่วหมู่บ้านเนาะ ไปเบิ่งนำกัน เฮาพี่น้อง4ทีม คุณ แม่นเบิด แบ่งกัน4ทีม
ก็บ่ติดเลยนะ
พี่น้องสังเกตเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนากลายเป็นทะเลสาบเรียบร้อย
ก่อนเนาะเลย
ระดับน้ำ17-18 เมตรเพิ่นนะ
ก่อนเนาะ แล้วก็คุณก็ก่อนเนาะ
แต่เฮาสิไปแต่ละหมู่บ้านก่อน หมู่บ้านที่ทางที่เฮาสิไปน่ะมีสี่หมู่บ้าน ทยอยไปเรื่อยๆ
แต่ละปีแต่ละปีนะพี่น้อง เขาเจ้าก็เตรียมโตแล้วก็เตรียมใจไว้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าทุกปีมันก็ท่วมแบบนี้ล่ะ
แม่น
มันเป็นเรื่องปกติของเขาเจ้าแล้ว
เขาเจ้าชินแล้ว
แม่น
มันท่วมแทบทุกปี
แม่น อีกอย่างก็เขาเจ้าหนีบ่ได้ เพราะหยังเขาเจ้าเกิดอยู่พี้ บ้านเขาเจ้าเนาะ
แม่น
เขาเจ้าจะหนีอพยพบ่ได้ดอก
หลายคนคือว่า เอ้า น้ำมันท่วมปานนี้ คือบ่ไปอยู่หม่องอื่น พื้นที่เขาเจ้าเกิดตรงนี้มันหนีบ่ได้ เขาปู่ย่าตายายก็พาอยู่
เขาเจ้ามีญาติข้างนอก เขาเจ้าก็ย้ายอยู่ สำหรับครอบครัวที่มีญาติข้างนอกนะ
แต่บางคนที่เขาบ่มีญาติพี่น้องเขาก็ไปอยู่ที่สูง กับปลูกแคมป์ปลูกตูบอยู่ตามวัด ส่วนใหญ่
น้ำลดเขาเจ้าก็ย้ายยกย้ายเข้ามา
เออ ถ้าน้ำลดเขาเจ้าก็ย้ายเข้ามาคือเก่า แต่ไฮ่นาเขาเจ้าส่วนใหญ่สิเฮ็ดเป็นยามแล้ง ยามนี้คือเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดดอก มันท่วม ไปเบิ่งนำกัน ทีมงานเฮามาฮอดเรียบร้อยพี่น้อง
เถียงเสียน้อย
อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่ถูกผลกระทบน้ำท่วมคือกัน แต่ตรงนี้สิท่วมบ่แฮงปานใด มันอยู่ที่โนน เขตพื้นที่ที่เขาเจ้าน้ำท่วมเขาก็มาโฮมกันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยมาจุดตรงนี้ก่อน มาแจกเขาเจ้า
อพยพ
ทยอยไปเรื่อย โดย นี่ อันที่เขาเจ้านั่งอยู่คือเขาเจ้ามารวมตัวกัน รอรับของ ทีมงานของเฮามาเรียบร้อย
ต้นๆ เฮาก็สิมาสมทบกันซะก่อนแล้วก็ค่อย
พี่น้อง
ทีมสาวจอยก็ไปกับบ่าวไก่
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวไก่เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าทีมเฮาอันกับอำมาลานี่ได้หลายกว่าหมู่ สามกระสอบ
เจ๊คนสวยเนาะ ต้องไปได้เลยเนาะ
ไปคุ้มกกอกเลยก่อนจะไปแจกคุ้มระวังพี่น้อง มันก็ตกอยู่ 40 หลังคา
เขาเจ้าว่าคุ้มนี่ประมาณ 40 หลังคา เฮาก็สิแจกหลังคาละถุงเนาะ เพราะว่าเฮาสิไปหลายหมู่บ้านอยู่
อันประมาณ 40 ถุงเด้อสิไปมาอยู่พี้ก็มีนะ แต่จะเรียกครอบครัว เฮาสิถามเขาเจ้าเบิ่งก่อนว่าย้ายออกมาจากบ้านใหญ่มาอยู่พี้นะ
ถามเบิ่ง
แล้วเฮาก็ให้อยู่ให้เขาเจ้า
เจ๊ นึกว่าเจ้าของเป็นผู้ว่า อบต. ติเจ๊ ลงไปหาผู้ประสบภัยน้ำท่วม
โอ้ย สบายดี
โอ้ย ตกน้ำเลยอะ น้ำ
เขาเจ้ากำลังกินข้าวกัน ย่างปลาดุก
ปลาดุกก็ใหญ่ขนาดปลาดุกก็ได้ ปลาดุกพัน พันเอาในน้ำหน่อยสิ
พันดี พันใหญ่ เอาแล้ว
ใครอยู่ในน้ำก็ยังมีปลา
ของ 40 ชุด เขาเจ้าว่า 40 ครอบครัว
แต่มีบ้านอื่น บ้านนั่นอพยพออกมานำเขาเจ้า
แจกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง คุ้มแรก 40 หลังคาเฮือน ต่อไปเขาก็สิไปหมู่บ้านต่อไป ทีมงานสี่ทีมงาน บ้านเขาเจ้าเอิ้นมาใส่ว่าขอบใจหลายเด้อเจ้ ว่าซั่นว่า
ได้ใส่กระสอบเมือบ่
เรียบร้อยพี่น้อง ชุมชนหนึ่ง
หนึ่งแล้ว คุ้มหนึ่งแล้ว
คุ้มหนึ่งแล้ว
คุ้มพุ่น คุ้มตรงวังมานี่
เฮาสิไปอีกคุ้มใหม่
เอาไปก็
เออ
ก็บ่ได้ยากลำบากเลยพี่น้อง เอาไปร่วมๆ กันละ
ให้เขาเจ้าแจกเอง
หัวหน้าในกลุ่มนะสิไปคิดว่าเป็นหัวหน้านะ เขาเจ้าแจกจ่ายกันเองนะ คนละครอบครัว ครอบครัวนะ เขาจะเป็นคนละหน่วยนะ หัวหน้าหน่วยนะจ๊ะ เมื่อครอบครัวละถุงละถุง เขาสิแจกสุคนสุคนบ่ได้ดอกจ้า ทรัพย์กำลังทรัพย์เฮาก็บ่หลาย เฮาก็เฮ็ดส่ำที่เฮามีนะจ้ะ ก็จะเป็นครอบครัวอย่างละถุง มันก็จะมีหลายๆ อัน หลายๆ ตัวแทน หลายๆ อัน คนสนับสนุนอยู่มากอะ ทยอยมาอยู่นั่นล่ะจ้ะ มื้อหนึ่งก็สิสองสามรอบอยู่ แม่น
เลือกตั้งคราวหน้าก็อย่าลืมอำมาลากากี <laughs> อบต. บ่เจ้ <laughs> ลงเลือกตั้ง อบต. บ่เจ้ เป็นผู้บริหารนี่ซะ น้ำสิบ่ได้ท่วม เออ
อย่าให้อำมาลากากี ลงเลือกผู้แทนเด้อ
เจ้เช่นไงเจ้
อะ รับผิดชอบได้เด้อ ไผสร้างเขื่อนน่ะ คนจะ โอ้ย อย่าไปเว้าดอก จะตามไปถึงเขาสิจับนางเข้าคุก
ต้นมะพร้าวพี่น้องท่วมเรียบร้อย หมู่บ้านนี่ยังบ่เท่าใด ไปเบิ่งหมู่บ้านต่อไปหนักกว่านี้
โดยติดตามต่อไปเด้อพี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนจ้า ขอกำลังใจหน่อยเด้อจ้า ให้กับอำมาลากากี มื้อนี้นางก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมแรงร่วมใจบริจาคของจากคนที่ประสบ
ภัยน้ำท่วม
ภัยน้ำท่วมพี่น้อง
เออ
บ่น้อยก็หลาย บ่หลายก็น้อยนะพี่น้อง ติดตามนางต่อไปนะจ้า ว่านางสิไปแจกหมู่อีก แจกอีก แจกหมู่บ้านอีก แจกครอบครัวนะจ้า ขอบคุณเด้อ ให้กำลังใจเบิดสุผู้สุคนจ้า ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลนำกัน เพื่อเอื้อยใหญ่อ้ายใหญ่ใจดีหลายๆ เงินที่ได้มาแล้วก็ตกจากกระเป๋าอีกส่วนนะจ้า
แม่น รายได้นี่ก็ส่วนหนึ่งก็เป็น
สมทบกับ
ของเฮาเอง
ใหญ่ใจดี
ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง